สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้พามาดูความเรียบง่าย ของการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สำหรับเช้านี้ เป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้า อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน วัวก็นอนกันอยู่เต็มกลางทุ่งค่ะ สำหรับฤดูร้อน ถ้าอากาศดี ชาวนาก็จะปล่อยให้ฝูงวัว กินหญ้าอยู่กลางทุ่ง นอนกลางทุ่ง สำหรับแปลงหญ้าที่ใช้ในการเลี้ยงวัวปล่อยทุ่ง ชาวนาก็จะใช้รั้วไฟฟ้าในการกั้นบริเวณกำจัดอาณาเขตของวัวค่ะ และเพื่อเป็นการแบ่งโซนของที่ดินของแปลงหญ้าสำหรับวัวค่ะ จะเห็นได้ว่าการใช้รั้วไฟฟ้าในการล้อมรั้วมีความจำเป็นในการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งมาก ซึ่งก็เป็นวิธีที่นิยมใช้ในการเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จากภาพที่เราเห็นก็เห็นได้ชัดว่าวัวอยู่กันอย่างสบายๆ การเลี้ยงวัวแบบธรรมชาติ มีพ่อพันธุ์คุมฝูง ดูเหมือนจะเป็นวิธีที่ง่าย และสะดวกสบายในการจัดการบริหาร และดูแล้วก็สบายตาสบายใจ วัวอยู่กันอย่างเป็นกลุ่มก้อน รวมกันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ส่วนแปลงหญ้าที่โดนวัวกินจนเตียนแล้ว ชาวนาก็จะใช้ปุ๋ยหมักมารดเพื่อเป็นการบำรุงดิน การเลี้ยงวัวจะต้องมีการดูแลอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหญ้า เรื่องอาหาร เรื่องโรงเรือน ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขามีความพร้อม และให้ความสำคัญมากในการเลี้ยงวัว ทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่วัว ก่อนคลอดหลังคลอดทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะต้องใส่ใจดูแล ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ในการเลี้ยงวัว ดูเหมือนจะง่าย แต่ก็ไม่ได้ง่ายเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น ที่ฟาร์มของ Lert Farm ที่อุดรธานี พอแม่วัวคลอดลูกออกมา อยู่ๆน้ำนมก็ไม่มี พอเราให้ปศุสัตว์มาฉีดยาบำรุงนม ก็กลายเป็นว่าแม่วัวนมคัด หัวนมอักเสบ ไม่ยอมให้ลูกดื่มนม2วัน แต่ก็โชคดีที่มาวันนี้ แม่วัวก็ให้ลูกดื่มนมตามปกติแล้วค่ะ ใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Lert Farm ก็เป็นมือใหม่นะคะ ในการเลี้ยงวัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับ Lert Farm เสมอมาค่ะ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ